พี่น้องอสสอสมอยากให้ลูกทำงานเป็นพยาบาล ฟังคลิปนี้แล้วรีบสมัครเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขนะครับ รับสมัคร บุคคลเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลักๆก็คืออยากให้พี่น้องที่มีลูกนะครับกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะครับสมัครเรียนพยาบาลโดยการสมัครนะครับ หลักสูตรปริญญาตรีจะมีรอบที่หนึ่งก็คือ portfolio รอบที่สองโควต้ารอบที่สาม admission รอบที่สี่ direct admission และรอบที่ห้ารับตรงอิสระนะครับ สำหรับ รายละเอียดรอบที่หนึ่ง portfolio นี้สมัครที่โรงเรียนคุณครูก็คงจะบอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับรอบที่สองนะครับเรียกว่ารอบโควต้าเปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า นะครับ สมัครผ่านสถาบันนะครับ ที่ admission dot pi dot ac dot th นะครับ แล้วมีโครงการที่น่าสนใจก็คือโครงการอสมหรือว่าบุตรอสมรับจังหวัดละสองคนนะครับคณะพยาบาลศาสตร์สองคนนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ โครงการนี้นะครับถ้าพี่น้องอสสอสมสนใจนะครับ รีบบอกบอกลูกนะครับให้ไปสมัครนะครับทุนอสมนะ ทุนบุตรอสมจังหวัดละสองคนนะครับก็มีคะแนนมีโควต้ามีคะแนนพิเศษให้นะครับสำหรับ บุตรอสมอย่าลืมนะครับอยากให้ลูกเป็นพยาบาล เตรียมตัวไว้นะครับรีบหาเอกสารนะครับแล้วก็รีบประสานรปตทเพื่อขอใบรับรองนะครับหมอชาติก็เคยทำเอกสารให้กับบุตรอสมอยู่ให้ลูกอสมอยู่นะครับตอนนี้จบมาแล้วครับทำงานแล้วนะครับ จำนวนหนึ่งท่านนะครับให้ได้ รับคะแนนพิเศษนะครับเมื่อไปแข่งกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ได้ไปศึกษาต่อนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าพี่น้องนะครับมีความหวังตั้งใจอยากให้ลูกเป็นพยาบาลนะครับหมอชาติก็แนะนำและก็ส่งเสริมเลยนะครับเพราะเป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนนะครับ นอกจากรอบที่สองก็ยังมีรอบที่สามรอบที่สี่และรอบที่ห้ารอบ admission รอบ direct admission และก็รอบรับตรงอิสระนะครับ จะคู่แข่งเยอะนะจะมีคู่แข่งเยอะนะครับเรามาแข่งกันในรอบบุตรอสมก่อนนะครับถ้าไม่ได้แล้วค่อยรอบถัดไปแล้วกันนะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับเอกสารรายละเอียดนะครับสามารถศึกษาได้จากใต้คลิปนี้แล้วก็ที่เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับหมอชาติก็วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับกดไปดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับใน แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับเอกสารรายละเอียดไปดูที่นั่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเรื่องที่จะคุยกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ท่านที่มีความหวังตั้งใจอยากให้ลูกได้เป็นพยาบาลนะครับขอให้สมหวังกันทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ